สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของคำภาวนาของกษัตริย์ดาวิด เป็นคำภาวนาสั้นๆในหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบหกดาวิดได้คุกเข่า และภาวนาพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่า ที่พระองค์ทรงนำมาไกลถึงเพียงนี้คำภาวนานี้เป็นบทคำภาวนาที่เห็นถึงการขอบพระคุณ และสำนึกของกษัตริย์ดาวิดที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเราลองนึกดูนะครับกษัตริย์ดาวิดเป็นเด็กเลี้ยงแกะ อยู่ใน ทุ่งหญ้าในหุบเขา และวันหนึ่งพระเจ้าทรงนำท่านมาจากทุ่งหญ้าเล็กๆตรงนั้นก้าวขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็น กษัตริย์ของอิสราเอล ที่เป็นมหาราชของอิสราเอลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ในคำภาวนาของดาวิด จึงเป็นคำภาวนาที่มาไกลจริงๆนะครับพระองค์รู้สึกว่าพระเจ้านำท่านมาไกลจริงๆ และแถม พระเจ้ายังให้พระสัญญาต่อไปว่าลูกหลานของท่าน จะได้เป็นผู้สร้างพระวิหารให้กับพระองค์ราชอาณาจักรจะอยู่กับลูกหลานของพระองค์ไปอีกหลายชั่วอายุคนดังนั้น กษัตริย์ดาวิดจึง เดินทางมาไกลในชีวิตมากในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนผมเชื่อว่าเราทุกคน มาไกลเช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะไม่ได้ไกลในแนว แนวดิ่ง จากล่างขึ้นสู่บน แต่อย่างน้อยที่สุดในชีวิตธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยครับ วันนี้เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนผมเชื่อว่าเราเดินทางไกลจากตัวตัวเก่าของเรามากแล้วเช่นเดียวกัน บางท่านจากที่เคยโลภ ก็รู้สึกพอเพียงกับชีวิตบางท่านเคย ขี้โมโหโทโสก็กลับเยือกเย็นลง บางท่าน เกลียด ชัง แค้นใครบางคน วันนี้กลับกลายเป็นให้อภัยให้เราสำนึกต่อการที่พระเจ้านำเรา มาไกลจากตัวเก่าของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่านนะครับ พี่น้องช่วยกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งถ้ามีคลิปวิดีโอพี่น้องจะได้ไม่พลาดการรับชมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เราจะพบกันทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงเช้าครับสวัสดีครับ